ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
เย็ด ผู้บัญชาการตำรวจเหตุ
ไอจาจองร้านเลยดิจ้า
จาจองร้านเลยจ้า
เจ็ดรอร้านบนเจ็ด
โอเค
หาคนก่อนขาดสอง
จานนับป่ะ
หาร้านหาร้านครับหาร้าน
พี่เปรมได้ร้านกับผมไหมพี่เปรม
เฮ้ยตีไหนครับตีไหนครับไหม
โอ้ตีผมคันหนึ่ง
ตีพี่ครับน้องชาย
มาบัวมาบัว
ที่ไหนครับที่ไหนครับตะเฟย
ครับพี่
ตีพี่ครับน้อง
ว่าไงครับ
พี่มาเอาตัวมึงแล้วน้อง เรียกผู้บัญชาการตำรวจเห็ดมาดิ
เหมือนพี่เห็นกระติบผมว่ามัน 10M อ่ะพี่วันเนี้ย
ฮะ
เขาบอกราคาขึ้นอ่ะ
10M พ่อมึงดิสัตว์
นมเกโอเชียนนม
หายโกคีป่ะครับจะงัดบ้าน
โอ้ร้านเริ่มหมดแล้ว
เตะราคาแรงไงพี่5 ดาวอะไรเงี้ย
เฮ้ยคุณผู้บัญชาการเทศครับ
ไปครับผม
5 ล้านผมพร้อมจ่ายตามข้อตกลงฉีกสัญญา
แต่นี่มัน3 ทุ่มกว่านะเมื่อวานเราคุยกันกี่โมง
เมื่อวานคุยกี่โมงเมื่อวานคุยกี่โมงจำไม่ได้
ผมจะขึ้นเป็น 10M ป่ะพี่
โห5 ล้านเออแล้วมาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ยจะมากดดันอะไรกันเยอะแยะเนี่ยตำรวจ5 ล้านเออเหตุเจอกันตังค์ไม่ค่อยมี
เจอกัน
กูจะต่อ3 ล้านด้วย
พี่ดาวกระติบไปดิเดี๋ยวมีปลด cooldown นะพี่ติด cooldown อยู่นะ
เออใช่มีติด cooldown อีกปลดต้องไปปลด cooldown นู่นอีกนะจ่าย2 ต่อ
ไม่มี ข้อมูลนี้คุณหลอกผมไม่ได้เอาตำรวจเข้าแก๊งได้เลยไม่มี cooldown อะไรทั้งนั้น
จริงปะเนี่ย
แค่ออกตำรวจก่อนอย่างเดียว
พูดเองนะพูดเองนะแล้วสมมติว่าแค่มีปัญหา โอ้5ดี5จริงๆต้องบอกแบบนี้ตัดสินใจแต่เมื่อวานแล้วแต่หาเงินอยู่
อ้าวแล้วตอนแรกบอกเงินมีไม่ติดปัญหาเรื่องเงินขอคุยกับจ่าเอ้ยขอคุยกับก๊อตก่อน
ก็คุยมาแล้วแต่คือมันต้องรวมเงินแบบเพิ่งรวมได้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้ขึ้นเป็น10 ล้านใช่ไหม ติดขัดแล้วอันนี้คือไม่มีแล้วต้องไปรวมอีกพอรวมเสร็จปุ๊บได้พรุ่งนี้ มึงขึ้นเป็น15 ล้านกูก็ต้องใช้เวลาไปรวมอีกสรุปก็ไม่ได้สักที เอาเรื่องเอากำขี้กับกำตด5 ล้าน
แต่น้องไม่อยากไปอยู่ด้วยหรือเปล่าดิวมึงพูดดิ
อะไรนะครับพี่
ไปมึงจะลำบากหรือเปล่า
มันถามว่าอยากมาอยู่ด้วยหรือเปล่าพูดดิ
อยากอยู่แล้วครับอยู่กับพี่มากี่ปีนะ
10 ล้านยังไม่มีจ่ายให้มึงเลยนะต้องรวมเงินอีกนะพรุ่งนี้เลยนะ มึงคิดดีแล้วใช่ปะ
ไม่ใช่ก็มันกำลังต้องใช้
เรื่องนี้ผมคุยกันเลยพี่ผมไม่เกี่ยว
5 ล้านจ่ายเลยโอนเลย5 ล้าน
ไปโอนใส่บินไม่รับเงินสด
โอเคใส่บินโอเค5 ล้านอ่ะใส่บินเลย
เดี๋ยวให้หนาวใส่บินในดิวแล้วก็ไปเคลียร์กันเองโอเคไหม
โอเค5 ล้านนะ โอเค thank you สวยสวย5 ล้าน5 ล้าน เจ็ดแม่มีคงขึ้นราคาเอาจริงป่ะแม่งไม่มีหรอกไอ้เชี่ยค่าปงค่าปรับฉีกถึงยกสัญญาแม่งทำฟอร์มเรียกเงินกู ไอ้สัตว์เชี่ยเห็ด ตรวจหัวควย
มี4 ดอก เรียกขายให้คนอื่น
เด็กๆจุ่มเพน โจแป๊บนึง
เอ้าไอโจขายไปแล้วว่ะ
ทำฟอร์มใส่บินเงินเข้ากรมไอ้เหี้ยแม่งก็เบิกกรมได้คนเดียว
ดอก
เอาพี่เอาหมดเลย
อยู่แลนด์อยู่แลนด์
ใช่เกาะไม่ใช่ค่ะ
1.5 ล้านใช่ไหมเลย
ใช่ใช่ดอกละ1.5 ล้าน
โอเคครับพี่ชาย
แล้วก็ไปช่วยมันฟาร์มด้วยแล้วกันนะ10 ล้านยังไม่มีเลย ต้องไปฟาร์มมาละ
เห็นแม่ทำตะโกนใส่กู กูได้ยิน
ยินดีต้อน
ก็พูดให้ได้ยินเนี่ย
ขอบคุณครับวัลมน27แล้วเฮียจะเท่ว่ะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
รอจ้ะ
โอเค
โชคดีไปเปลี่ยน
ทุกคนเจอกันครับ
ไปฟาร์มเถอะ
เฮ้ยเลิกแซะเลิกแซะเหรอวะขอร้องเลิกแซะเหรอวะ
ครับเจอกันครับ
โชคดีทาครีมด้วยนะมืออะ
หาไปเข้าตลอด
มันไม่ติด cooldown จริงเหรอพี่
แม่งหลอกเอาเงินพี่ไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยเห็ดอ่ะ ไปเปลี่ยนชุดธรรมดาก่อน ถ้าจะใส่นี้เลยก็ได้นะ
พี่ชินหน้าตู้แดงพี่
โอเคเห็นละเดี๋ยวเราวิ่งไป จีบอยู่ไหมจีบเล่นเป้าไม่เล่น
31345
พี่ดำมีเงินไหมพี่คนไหน
เลขอะไร
93มี93เลขอะไรพี่
ที่ไหนอ่ะ
สี313ไอ้สูตรไอ้ชุดทอโซ่313สีที่5
จะเล่นไหม
เออ
ผมว่าง
เอาปอกแขนออกด้วย
อันนี้ดีมาตีพี่ก็ได้
นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ผมปิดสอนอไปแล้วเจรจา
ร้านขึ้นก็ได้ดิม
มึงมีไม่มีถุงมือใช่ไหม
ไม่มีพี่ไม่มี
สองพี่อะไรนะ อะไรเสียงบอก สอง
พี่เปรมพี่อยู่ไหนมีคนมาถาม
เหี้ยอะไรวะ เอาคนเข้าแก๊งครับเอาคนเข้าแก๊ง
พี่ชายคนนี้เข้าแก๊งใช่ไหมครับผมรบกวนขอดูบัตรประชาชนนะครับ
เจเดอร์ชักกระชับกระเฉงจัด
ครับผมคุณแอนดรูสักครู่นะครับ
ต้องบอกด้วยใช่ไหมว่าเอาแทนใคร เฮ้ยกูไม่มีดาวนี่หว่าเอาผมไม่มีดาวนี่หว่า เฮ้ย ก๊อตมาวอตแคร์หน่อยก๊อต ก๊อตมาวอตแคร์หน่อยก๊อตอยู่ปะ
แม่กูไม่ได้ยิงล้อ
ได้พี่เดี๋ยวผมไปส่ง
ไหนไอ้ท็อปอะ
ไปเลย
เต้อยู่ปะเต้
ไม่ก็กูยิงแม็กมึง
ได้
ได้ครับพี่
โอเคโอเคโอเค
ฮัลโหลพี่เฟย
ว่าไงน้อง
ผมอยู่ที่นี่นะอยู่ที่
นี่ครบเครื่องมือดีจริงต้องคนนี้ ขับรถเก่งปืนแม่นเต้นฉลาด
ที่เราขาดอีกคนเนี่ย
พี่หาเลยพี่เฟย
อุ้มได้ด้วย
หาใครอ่ะ
มีคันเล่นไหมครับคันหนึ่งที่พี่เฟยแบก
โอเคผมเช็คได้เรียบร้อยครับผม
รอก๊อตแป๊บที่ไม่มีดาว
อารมณ์มีใครขับ X2
ได้เลยครับผม
อะไรนะครับ
อ๋อคือทางคุณผู้ชายไม่มีดาวใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
โอ้ได้เดี๋ยวยังไงมาแล้วเรียกทางผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำรายการให้ครับ
โอเค สล็อตที่จะเอาออกมันเลขที่34
เป็น34
เข้ามาเต้
ครับ
ดิเมตี้พี่เฟยนะ
พี่ยูเอาสล็อตเลข34ออก ไปฮาดิสอะ
ก็
ก็ดิวเข้า
เตรียมทางนี้เลยครับผม
ดิวเข้าไปเลย เข้าเลย
แต่พี่มันต้องใช้เหรียญแกงวังเท่าออกอ่ะ
ใช้เหรียญหนึ่งพี่เอาออกแกง
ใช้เหรียญเหรอเดี๋ยวไปตีให้
พี่ซื้อให้ผมหน่อยดิ
ร้านไหนอะพี่ร้านไหน
เหรียญใช่ไหมกี่เหรียญนะ
เหรียญเดียวครับพี่เหรียญเดียว
ดิมไปอยู่ที่พี่เฟยนะ
คนเราเป็นคุณโยนอย่างเงี้ยเขียวนะ
ที่รับได้ดีอยู่แล้วนะไปไหนแล้ว
เมลมาให้อาหาร กองอยู่
โอเค
มีใครมีเหรียญแก๊งปะ หนึ่งเหรียญ
เหรียญเดียวอ่ะ
พี่เคย เป็นบินตี้พี่อ่ะไม่เอาตี้พี่ย้ายไปตี้ผม
จริง
บินจัดเลย
ไม่ใช่โดนนัดไว้
ไหมครับคุณ เดี๋ยวผมไปตี้เลย
เฮ้ยเสียง R34 มันเบากว่านี้ได้ป่าวะ ขับไปกูเริ่มรำคาญแล้วเนี่ยมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ไหน
อยู่เลเวลล่างเนี่ย
กำลังไป
เอาเหรียญหนึ่งเอาเหรียญหนึ่ง สรุปเป็นแอนดริวครับผม
มันทำอะไรได้นอกจากขึ้นปืนอีกวะ
เหรียญดำเหรอพี่
เออ
ก็อาวุธอย่างอื่นเลยพี่ ขวานไงพี่เฟยขวานมีย่างขวานอ่ะ
จริงนะ
เออว่ะ ใช่ปะสนับมีปะ เหรียญดำ
สนับมีสนับก็ต้องใช้เหรียญดำพี่ สนับว่ามีภาพกว่านะ
สนับเดียว
ก็มาเชแดงไงผมยังไม่มีเลย
อะไรกูมีเหรียญหมายถึงว่าพี่มีแฉลงอยู่ในตัวแล้วมันเอาไปย่อยได้50 เหรียญ แค่ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรไงตอนนี้
มาเชียร์แดงอ่ะพี่มียังอ่ะ
มีแล้ว
ต้องขวานสี่พี่ต้องขวานสี่
เก็บไว้พี่ถ้าเก็บไว้อะแค่นั้นแหละ สนับแม่งโคตรไร้สาระเลยผมบอกเลย
อะไรพี่
146
นั่นดิแม่งไม่น่าได้ใช้ในไฟด้วย
ขวานสี่พี่ขวานสี่ขวานสี่
ไม่ มันไม่ได้ใช้ในไฟหรอกตัวพี่อ่ะไม่ได้ลงไฟต้องใช้คำนี้
ใช่ไงก็ใช่ไง
พี่เก็บไว้
มีคนใครบอกได้ไหม ดูใช้เรียกว่าดูใจก่อนดูใจก่อน
รับไทเทอยู่ไหมเอ้ยไทเทอยู่
ดูใจก่อน อุ้ย อุ้ยขอโทษครับ โหลเอา ฮัลโหลขอโทษครับ ให้ไปส่งไหมครับ
กาหลงแวร์อยู่กาหลง
โอเค
มีรถใช่ไหม
45
ใช่
อ๋อ45
ใครออกบ้างครับฮาร์ดิสเอาฮาร์ดิสออกคนเดียวครับ
มันเหลือเท่าไหร่วะ
พี่ดำวัดถึงแล้วพี่เข้ามาข้างในพี่จอดหน้าประตู
เออ
เฮียไวเบไอ้มาเชแดงมันติดยากเย็นจังวะ
ไทเทมันเหลือเท่าไหร่วะ
กี่ทีละ
ตีไปประมาณ13ที13ทีแล้วเนี่ย
ไทเท
หลักหรือมันติจะถามทำไมไม่ต้องรู้หรอก
ลองโกนหัว
ขวาเหรอ
ขวาขวาพี่ขวา
ประตูล็อกอยู่
แป๊บนึงครับพี่
เต้อะไรเต้
171พี่
เต้นะ
171
171
พี่ดำมีแฟชั่นบ้างไหมพี่
171
171
เฟย14ทีแล้วเนี่ยผมพูดผิดไอ้เหี้ยโอ้มาเชแดงมันติดยากอ่ะ
พี่จ่ารีบๆดิ
ไม่ต้องลอง
ก็แป๊บนึงครับ
โอเคครับผมทำรายการออกก่อนได้เลยครับ
ผมอยากโถมแบบโถมตามตำรวจตีมาชีแดงเลยไม่ไหวละ
สล็อต34ครับผมคุณฮาร์ดิสครับยืนยันครับผมทำเข้าได้เลยครับ
คุณครูครับคุณครู
ไอ้ดิวต้องไปปลด cooldown ก่อนป่ะดิว
สายคุณครูครับ
cooldown ไม่รู้ว่าลองทำ
มันขึ้นว่ามึง cooldown ต้องเสีย cooldown ก่อนไหมครับเป็นหน่วยงานอ่ะ
อ๋อถ้าเป็น cooldown อะครับผมถ้าเกิดจะปลดเลยต้องเสีย
นั่นไงนั่นไงเห็นปะเห็นปะไอ้ผู้บัญชาการตำรวจแม่งบอกว่าออกตำรวจไม่มี cooldown ครับ
ไม่มีมันต้องเสียที่วัดแคร์ไม่ใช่เหรอ 5M เหมือนออกแก๊งปะ
เรียกเลยเรียกเลยเรียกผู้บัญชาการเลยครับเรียกเลยครับโอเคเรียกผบ.ตร.เหตุมาเลยครับ
เดี๋ยวผมถามให้สักครู่นะครับ
อ๋อนี่คือพี่โดนเหลี่ยมมาเหรอ
โดนกูโดนมาแล้วมันค่าฉีดสัญญาหาหิวอะไรไม่รู้ตำรวจมันเอาไป5 ล้าน
โอ้ แค่10 ล้านกลมๆเลขกลมนี่ ไม่แต่ว่ามันก็คุ้มถูกล่ะเพื่อนผมมันคุ้มอยู่แล้ว 10M อ่ะ เดี๋ยวให้มันฟาร์มคืนเอา
มึงพูดว่าอะไรนะ
ไม่เดี๋ยวฟาร์มคืนเอาเพื่อน
เสียจัดที่ถ้าอีก5 ล้านไม่มีจ่ายเลยไอ้เหี้ย
เข้ามามี 17,000
โอ้ ใช่ครับใช่
มันไม่มีไม่ใช่เหรอไม่รู้
อันนี้เราเพิ่ง เราเข้าแก๊งมาแล้วเพิ่งออกมา
หลุมที่แล้วมีใครเล่นมือสองวะ
ใช่ครับใช่ล่าสุดผมเขาไปเป็นตำรวจแล้วก็เพิ่งออกมา
จีน่าเล่นเหรอ
หมายถึงว่า
มือสอง
ไม่นับตำรวจอะนับเป็นแก๊งอะเคยเข้าแก๊งไหนไหมสักแก๊งหนึ่ง
ล่าสุดเคยเข้าครับเพิ่งออกมาเมื่อวันไหนไม่กี่วันเนี่ย
แก๊งไหนนะครับ
เอสแดงมีใครเล่นไหมเอสแดง
เข้าคาเมลอนแล้วเพิ่งออกมา
ใช่ครับใช่
อันนี้
ของผมปั๊มบนนะ
อันนี้น่าจะมี cooldown น่าจะมี cooldown แต่ตำรวจไม่น่ามี cooldown
ไปทวงเงินจากแบงค์ด้วย ไอ้ห่าตำรวจเห็ดอะมาจะจ่ายเลยเท่าไหร่ครับใส่บินผมเลย
ปั๊มหอยนะ
ให้เงินสด
อันนี้ต้องเป็นเงินสดอย่างเดียวครับ
เงินสดเหรอ
ใช่ครับ
ตรงไหน
ต้องไปโอนอ่ะฝั่งนู้น
เดี๋ยวผมพาไปครับ
เหี้ยเดี๋ยวแม่งสองต่อไอสัตว์
ครับ
เรียกอะไรครับ
กับผม9509ขา โอเคครับ
ตาชินอยู่ไหนอะตาชินเดี๋ยวขี่ไปหา
อยู่เรียกอะไรวะ ตู้หมู
โอเคพี่
ตรงตามแม่งคืนเลยสัตว์
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปลด cooldown นะครับ
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็ค cooldown อีกสักรอบนะ
10 ล้านต้น10 ล้าน
เรียบร้อยครับทำรายการได้เลยครับผม
โอเคครับ
โอเคครับคุณแอนดรูเข้าสล็อตเรียบร้อยครับผมอย่าลืมเป็นแท็กนักชื่อด้วยนะครับผมแต่
โอเค
นะครับ
สามารถเปลี่ยนได้หลังลิงเลยนะครับผมมีรายการอื่นเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ
นี่คุณวัดแขกคนนี้มันเฟี้ยวว่ะ
ครับว่าแค่ยินดีให้บริการครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ วัดแขกคนนี้มันเท่ว่ะ
อืม
เดี๋ยวลองเข้าวอลดิซื้อวอลเข้าดิกดโอเข้าวอลดิ
ได้พี่ วอลในตัวผมไม่มีผมไปเก็บตู้มาเป็นตำรวจมันใช้วอลตำรวจ
เดี๋ยวเอาไปเอาหรือว่ามีไหม
มีในตู้
อะไรนะ
น่าจะมีอยู่นะพี่ในตู้วอล
ของ
พี่ก็มี
ในตู้มีอะไรบ้างดีกว่า
มีแค่ของเล่นแก๊งอะ
เอามาหลอยเอามาหลอยเลยดิ
ไม่มีเลยพี่มีแค่ของเล่นแก๊งอะ
พี่ก๊อตอยู่ไหนครับผมยังไม่ได้ให้เหรียญ
เดี๋ยวพี่กลับไปแลนด์
อะไรวะ อ้าวตำรวจเรียกเนี่ย ไอเดียวตำรวจเรียกเนี่ย
อ้าวพี่ตัวละ
ตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้พี่
เฮ้ยบอกจะประกาศซ้ำทำไมรอบนึงดิ
พาไปเจ็ด
เอาหยิบของก่อน
เหมือนกลัวเลย
เอาหยิบของดิ
พี่ดำถ้ามีอะไรโทรเรียกในเมืองนะพี่
มึงจะไปไหนอะ
อะไรนะ
มึงจะไปไหน
ไปไหนก็ไปฟาร์มดิ
เอ๊ะไปฟาร์มไม่เล่นร้านเหรอ
มันไม่เล่นครับพี่ peak time มันชั่วโมงละล้านผมเปื่อยอ่ะ จะหลับอ่ะรอกูดาวแล้วจะหลับอ่ะ
คือวอลตำรวจกับวอลประชาชนมันเหมือนกันไหมครับผมไม่มีอะแต่คือจำได้ว่าตอนแรกมันมีแน่ๆอะ เราเอาดึงไปหรอ ต้องซื้อ
เงียบน้อย พาไปสอนอ เอ้า ไม่ขึ้นแบบบนวะ
ขึ้นข้างหลังได้พี่ตรงบันได
ไอ้หลง516อยู่แลน
อย่าลืมส่งเหรียญมาให้พี่ก๊อตด้วยนะไอ้ special
มาแล้วครับ
ลืมใส่บินเรียกว่าใส่บิน
โอ้ยอย่าใส่เหอะเมื่อกี้เพิ่งจ่ายปลด cooldown มา5 ล้านไม่ต้องเอาไหลแล้วไม่ต้องเอาหรอก
ไม่เหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่ของตำรวจ
โอ้โห มั่วส่งไม่หาย
ไปฟาร์ม ก็คือในเวลาถ้าสุดแล้วพี่ถอดแบบออกวอลอะไรเงี้ยจะหายไป ถ้ามีตัวอยู่น่าจะเป็นวอลปกติ เพิ่มไม่เป็นไร
โอเคครับเจอกัน พี่ผมไม่มีบอล
หลงน้ำอยู่เหรอ
ซื้อดิ มีตังค์กันตัวอะไร
มีพี่มี
ไปที่แรงก็ได้
เอาเงิน 5M จากใครอะพี่ อุ้ย
เอาจากที่ก๊อตก็ได้
ไม่มีตังค์แล้วพี่หมดตัวแล้ว
ก๊อตมีตังค์ปะเอาไอ้นี่ให้ดิวหน่อยดิโดนใส่บินมา5 ล้าน หรือว่าก๊อตไม่อยู่เหรอ
ไอ้ก๊อตมืออยู่เพื่อนกูให้เงินไอ้ก๊อตไปแล้ว
มึงมาได้มึงอ่ะ
ว่าไงพี่ว่าไงว่าไง
ก๊อตมาหาดิวหน่อยเนี่ยตรงข้ามแลนด์อ่ะเอาตังค์ให้ดิวหน่อยมันโดนใส่บินมา5 ล้าน เหี้ยแม่งเหลี่ยมเหี้ยแบทเฮด
ไม่ใช่เหรอ เงินอะ พี่มีเงินเท่าไหร่
ที่เหลืออยู่แค่4.5 ล้าน
แล้วเงินไปไหนหมดอ่ะ
ซื้อ passkey ตอนนี้ในตัวมี2 ดอกเนี่ย
กำไรเป็นไง
ก็ดีนะก็มีอยู่สกูในตู้
ก็ดีนะ
เอาไปว่ากำไรเอาไปว่ากำไร
ทุนแล้วบอกว่า
ไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนนะกำไรกำไรกำไร
เดียว
ผมเลข93พี่93
ไปฝากมันน่าจะหัก
ไปฝากก่อนเด็ดไม่ฝากก่อนเหรอ
มันกดจ่ายได้เลยไม่ได้เหรอ
มึงกดนี่ก่อน มึงกดซื้อวอลก่อนมึงเข้าวอล
ไม่ให้เหรียญอีกป่ะเหรียญ special coin อ่ะ
ผมกำลัง
พายหลงไปพี่
โอเค
ใช่เหรอเมื่อกี้บอกยูรูปนะ
เพิ่งซ่อมเสร็จครับ ไอ้หลงมันยื้อผมไม่ยอมออกแล้วทีเนี่ย
ไม่ครับผมโดนหลอกขึ้นรถมาผมโดน
รถอะไรวะ
ขายอีเวนต์พอยต์ใช่ไหมครับ คนไหนขาย อ่ะพี่ดูแล้วกันถึงแลนด์ใครขับใครเป็นคนขับ
ครับขอโทษทีครับขอโทษทีครับ
เฮ้ยแอนดิวลี
ขอโทษทีครับพี่
โอ้ย
ฟอสซิลลี
แล้วมันจะขึ้นมาทำชี้เลยล่ะก็ลงดิ
16นะหลง
ครับผมครับ
ไอ้หลงรับน้องใหม่ด้วยหลง
เดี๋ยวมึงถ่ายแก้มก้นซ้ายมา อย่างนี้ใช่มึงไม่รู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องใช่
พี่ดิวพี่นี่ผมยังไงพี่ดิวพี่
รู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องใช่
ไอเด็กมาอายุเท่าไหร่วะปีเนี้ย
ใครไม่มีผมเหรอ
เออ
23ไง
24 มกราเนี่ยมีแล้วผมไหม2 มกรา
เท่ากันเลยเท่ากันเลย
อย่างเก๋
ไอ้กัสมันบอกผมว่า
โคตรแก่ไอ้เหี้ยดิวโคตรแก่
ไอ้กัสมันบอกผมว่าใครเข้ามาทีหลังเป็นน้องมันหมด
พี่
รับน้อง ของคณะไอเวกันแล้วมันบอกว่าใครเข้ามาทีหลังมันเป็นน้องมันหมด
หลงเลยพี่ไปจุดไปหลงขึ้นรถพี่ครับ
310ก่อน
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตรายรู้สึกคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง calling this band มันทำซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่ใช่ต้องรู้สึกแฮปปี้